โอ้โหนี่คือต้นหมากเหลืองฮะ หมากเหลืองที่ปลูกประดับตาม ริมข้างอาคารนะ หรือริมรั้วริมสวนเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้ประดับสวยๆนะ ที่ใช้ในการจัดสวน ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ อยู่ในว่านิยมนะยอดนิยมนะ นั่นก็คือหมากเหลืองฮะนะ ก็สามารถที่จะปลูกไว้ตาม รั้วตามสวนได้นะ ลงดินก็ได้หรือว่าใส่กระถางก็ได้นะ แต่ถ้าเราปลูกใส่กระถางมันก็จะเจริญเติบโตช้านะต้นก็จะไม่สูง นะเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็สวยงามดีฮะนะ มันก็จะเกิดเป็นกลุ่มเป็นกอฮะนี่เห็นไหมฮะ แถมยังโชว์โคนสวยงามด้วย ก้านของเขาก็จะเป็นสีเหลืองทองสวยนะฮะ ดูก็ถือว่าโดดเด่นนะ น่าเลี้ยงน่าปลูกนะ สวยงามฮะ ปลูกไว้เดี่ยวก็ได้หรือว่าจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวก็สวยงามฮะ นี่แหละโรงพยาบาลของเราก็ ปลูกสวยๆแบบนี้นะ ก็ถือว่าดูแล้วสวยงามนะดูเป็นแถวเป็นแนวดี เป็นระเบียบเรียบร้อย ต้นก็จะไม่ค่อยโตมากนะสูงประมาณสัก เมตรหรือ2 เมตรนะใส่กระถางนะแต่ถ้าเราปลูก ลงดินนะรากเขาสามารถหาอาหารได้ดีก็ต้นสูงใหญ่ทีเดียวนะ